Follow Mee และ Railway Angel ใน อี พี นี้ครับ รีบไปนั่งซะก่อนก่อนจะไม่ได้นั่ง ตัวแรงแห่ง เจ อาร์ East E ทู Shinkansen เขาใกล้จะเปิดประจำการแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซนไดนะครับ ต่อเนื่องมาจาก อี พี ที่แล้วครับ ที่เรานั่ง อี หก นะครับ มาจากอาคิตะ แล้วก็มาลงที่เซนไดตรงนี้
に止まります。黄色い点字ブロックまでお下がりください。
ลงจากฮายาบุสะนะครับ แล้วเราก็ต่อ Yamabiko เนี่ยฮะสิบเอ็ดสามหนึ่งต่อสิบเอ็ดสี่ห้าได้เลย
เราเดินไปที่รถของเรากันเลยครับ แค่ข้ามชานชาลาก็ถึงแล้วนั่นไงครับ รถที่เราจะนั่งไปเป็น E สอง หนึ่งพัน Shinkansen นะครับ ปลายทางของผมวันนี้คือโคริยามะครับ ซึ่งเจ้าฮายาบุสะกับ Komachi เนี่ยไม่จอด ก็จำเป็นต้องลงเพื่อมาต่อ Yamabiko ครับ ซึ่งวิ่งช้ากว่านะครับ ไปลงที่ปลายทาง
ตรงนี้รถมันต่อกันอยู่
พอได้เวลาครับฮายาบุสะ Komachi เขาก็ออกเดินทางไปโตเกียวแล้วครับ ส่วนของเราเนี่ยจะวิ่งตามไปทีหลังนะครับ กลับมาที่เจ้า E ทู ของเรานะครับ รถมีทั้งหมด สิบ คันครับ ที่พิเศษคือคันที่เก้าคันนี้เองนะครับ
ตู้แปด
คันที่เก้านี่จะเป็นรถ green car หรือว่ารถชั้นหนึ่ง ซึ่งในเบาะของรถชั้นหนึ่งเนี่ยจะวางเป็นคู่ๆครับ ก็คือวางสองกับสองนะ แล้วแต่ละคู่ก็จะมีหน้าต่างเป็นของตัวเอง ไม่ต้องแย่งกับคนอื่นด้วยนะครับ เราอ่ะไปนั่งตู้แปดครับ ก็มาต่อแถวเราตรงนี้สักครู่หนึ่ง
やまびこひゃくさんじゅうはち号東京行きです。
ที่นี่เพื่อการสับสนนะครับ เขาจะ boarding ก่อนเวลารถออกไม่นาน เปิดประตูแล้วจ้า เราลากกระเป๋าขึ้นรถไปเลยครับ อันนี้คือภายในรถนะครับ ชั้น Economy หรือ Ordinary Class ก็คือวางเบาะ สามสอง นะครับ เหมือน Shinkansen ทั่วไป สังเกตหน้าต่างนะ ของ E ทู นี่หน้าต่างจะกว้างมากเลย แต่ว่าจะมีเสากลางสำหรับม่านนะครับ อยู่ระหว่างหน้าต่างทุกบานเลยนะครับ รถไฟออกจากเซนไดแล้วจ้า จริงๆแล้วมีเสียงประกาศด้วยนะแต่ว่าเสียงของตู้นี้มันเบามากเลยครับ แทบจะไม่ได้ยินเลยเราลองมาดูความเร็วกันบ้างนะครับ เจ้า E ทู นี่ Top Speed แค่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ปกติแล้วเขาจะวิ่งประมาณนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณ วิ่งมาไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ก็มาถึงที่ฟุกุชิมะนะครับ และที่ฟุกุชิมะนี่เองครับ Yamabiko ก็จะมารวมขบวนกับ รถซึบาสะนะครับ หรือว่ายามากาตะ Shinkansen อีก หก คันนะครับ เป็นทั้งหมด สิบหก คัน รวมขบวนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ E สอง กับ E สาม ก็จะวิ่งที่ความเร็วประมาณนี้แหละครับ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณ แล้วเราก็เดินทางมาถึงโคริยามะ station นะครับ เราลงกันที่นี่ครับ ระหว่างทางที่จะเดินลงไปทางอาคารสถานีด้านล่างก็ขออนุญาตยืนดูขบวนรถ Yamabiko กับซึบาสะที่รวมกันแล้วนะครับ วิ่งผ่านหน้าเราหน่อยนะครับ E สอง ด้านหน้าข้างหลังก็คือ E สาม นะครับ ยังไม่มีโอกาสได้ไปรีวิว E สาม เลยอ่ะ ไม่แน่ใจจะมีโอกาสไหมนะครับ คอยติดตามกันเรื่อยๆแล้วกันนะ ก่อนจะจบกันไปมีของแถมนะครับ อันนี้คือแผนผังว่าเราขึ้นรถแบบไหนนะครับ เวลาเราจะขึ้นรถเนี่ยดูทั้งป้ายด้านล่างและป้ายด้านบนนะครับ ที่เห็นนี่คืออีกหนึ่งวันนะที่พี่หมีต้องเดินทางนะครับ ไม่ใช่วันเดียวกับที่นั่งขบวนเมื่อสักครู่นี้ อ่ะนั่งเบอร์สิบเราต้องยืนรอตรงนี้เลย
ご号車です。
และฝั่งตรงข้ามครับก็มี
全車両禁煙です。
รถอีสาม นะครับ พร้อมด้วย อี สอง นะครับ เป็น
じゅういち号車から
ซึบาสะของยามากาตะชินคันเซ็นแล้วก็
じゅうなな号車、この電車は
Yamabiko ของโตโฮกุ Shinkansen นะครับทำขบวนมาจอดที่สถานีโคริยามะนะครับ
じゅういち号車。
ให้เราได้เห็นขบวนยาวๆชัดๆเลยว่า
なお、
รถยาว สิบหก คันหน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับ
じゅうさんばん線に Yamabiko ひゃくにじゅうはち号と翼ひゃくにじゅうはち号東京行きがじゅうなな両編成で参ります。黄色い点字ブロックまでお下がりください。
Your attention, please. The Yamabiko one, two, eight, A Tsubasa one, two, eight for Tokyo.
お待たせしました。まもなくじゅうさんばん線にはくじさんじゅういっぷん発、Yamabiko 翼ひゃくにじゅうはち号東京行きがじゅうなな両編成で参ります。優先車両は前寄りのいち号車からご号車です。危ないですので、足元の黄色い点字ブロックまで下がってお待ちください。
และสำหรับ อี พี นี้ครับ เราก็พาทุกท่านนั่ง E2 แล้วก็รู้จักน้องคันนี้มาพอสมควรนะครับ ซึ่งอีกไม่นานเนี่ยน้อง E2 ก็จะ retire แล้วนะครับ เพราะว่าให้บริการมายาวนานหลายปีแล้วครับ ถึงเวลาที่จะต้องมีรุ่นใหม่นะครับ มาแทนน้อง E2 แล้ว ใครยังไม่ได้นั่งก็กลับไปนั่งที่ญี่ปุ่นซะก่อนนะครับ ก่อนจะไม่มีโอกาสได้นั่งนะครับ
お待たせいたしました。じゅうさんばん線に到着の電車はくじさんじゅういっぷん発 Yamabiko ひゃくにじゅうはち号と翼ひゃくにじゅうはち号東京
และก่อนจะจากกันไปครับ
行きです。
พี่หมีฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่อง Follow Mee และเพจ Railway Angel ของเราไว้ด้วยนะครับ อ๋อ YouTube เรามี Super Thanks แล้วนะ สนับสนุนการเดินทางให้พี่หมีก็ได้นะครับ กด Super Thanks จะขอบคุณมากเลย แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย